เขาบอกว่าพี่เอาซีรีส์ มายโปรักกันเป็นวันให้หนูดูเดี๋ยวนี้ พูดตามที่เขียนมา ไหนบอก มายโปรักกันไปวันๆทำไมที่เหลือถึงชายหิบกันขนาดนี้ชายหิบแปลว่าอะไรพี่ไมค์
ชายหิบนั่นแหละครับ
ก็คือชิบหาย
ถูกต้องครับ
แล้วก็ชิบหายจริงๆนะทุกคน แล้วก็
เขายังไม่รู้ตอนสุดท้ายตายหมด
เขาห่อภาคสองกันมันโหมันตายหมดมันจะไปเอาภาคสองมาจากไหน เกิดใหม่เกิดใหม่
เอ้ยโอ้เกิดใหม่ reborn
ซีรีส์แนวตั้งอ๋อก็คือซีกับธันวาเกิดใหม่ไปเรื่อยๆหลายๆชาติ
ถ้ามีจะดูไหมคะ โอ้ vertical series หนึ่งร้อย episode อะไรอย่างงี้ ก็รักกันไปวันๆอยู่
ชอบมากเลย
เขาบอกว่าพี่ทำลายความสุขของหนู เฮ้ยเราแต่มีความสุขอยู่แล้ว
โปรสุดๆทั้งเรื่องมีแค่แปดตอน ครีมธันวาได้รักกันจริงๆ ศูนย์จุดสอง ตอน จากแปดตอนตีเป็นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ของทั้งเรื่อง ดูทรงแล้วได้แยกย้ายกันไปเติบโต พี่พี่ทำแบบนี้ทำไม ปอนซ่าโซดาป๊อปออกมา รักกันในวันคืนมา แล้วก็ร้องไห้ประมาณ สิบสาม อีโมจิ มีคำถามหนึ่งคือพี่ปอนตั้งชื่อเองไหม
ให้ในโปรโปรโปรฟอยอยู่
อ๋อ
มันคือชื่อเอ็กเขาปอนซ่าโซดาปอ
เขาตั้งชื่อเองใช่ไหม
จริง
คือเขา
จริงจริงพี่พี่ลองไปอ่านดิ
คือเขาพยายามคือเขาพยายามจะเป็นเด็กเจนนี้ แต่แต่ฟีลลิ่งมันเหมือนแบบตอน เอ็ม เอส เอ็น เริ่มใหม่ๆโอเค
ใช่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 
เป็นเป็นพี่ไมค์ว่าไงคะอันนี้
โอเค ฉันอยากเห็นไมอาโปอยู่ในแสงไปนานๆอยู่เป็นนักแสดงหรือเป็นอะไรก็ตามที่ฉันมองเห็นได้ อย่าสนับสนุนทุกวันนี้ให้พี่เป็นสิงโตอยู่เลยนะ อย่าสนับสนุนอย่าสนับสนุนอยากให้เติบโตไป
อยู่ในแสง มาครับพี่ โอจะเป็นสปอตไลท์พี่เอง
ได้ครับ อ่ะ เลยเลยต่อจากอยู่ในแสงมองเห็นได้ทุกที่ก็อยากสนับสนุนอยากให้เติบโตไปให้ไกลตามทางที่ทั้งสองต้องการ อาจจะไม่แสดงคู่กันแต่ก็อยากให้เป็นนักแสดงอยู่เก่งกันทั้งคู่แล้วก็
เอ้าแต่พี่อยู่ในนั้นด้วยไหมเหรอ
อยู่นั่นด้วย
ล่าสุดเพิ่งไปถ่ายกันมาเนี่ย
เดี๋ยวกูเพิ่มตอน
เออตีตีน้อยตีน้อย ตีน้อย อร่อยเลย อยู่อยู่อยู่แล้วเราไม่เคยหายไป
ครับ
อันนี้ใครอยากอ่านดีคะ
นี่เขาบอกว่าเขาบอกว่านี่เขาบอกซีนนี้นี่ซีนไหน โอเคซีนนี้เหมือนให้มาเป็นสิงโตที่มาคอเคลียร์สิงโตตัวเมีย feel อ้อนๆให้รู้ว่าฉันรักเธอมากนะอยากให้รู้ไว้ อยากสัมผัสเธอจังส่วนตัวชอบซีนนี้ของไมโครอาจจะบอกถูไปถูมาตั้งแต่ตอนคินพอแล้วเก็บรายละเอียดดีจริงๆนะ เคมีทะลุจักรวาลโหทะลุไปเลย นี่ นี่คือชาย อี พี เจ็ด เฮ้ยแต่ก็ดีมากนะที่คนได้เห็น detail แบบนี้ เพราะว่าคือมันเป็นคือมันคือคือเหมือนตอนถ่ายมันเร็วมากอะไม่ว่าจะเป็น detail ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถูจมูกหรือซีนต่างเล็กๆอะที่ทุกคนแบบโหตีความมันมาละเอียดมากมากกว่าตอนที่เราถ่ายอีก บางทีตอนถ่ายเรายังไม่รู้เลยว่าอุ้ย เราคิดอย่างนั้นจริงๆหรือนี่ แต่ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วดีที่ตีความมาแบบนั้นเพราะทำให้เราดูว่าอ๋อโอเคเอาว่ามีคน
เสียงในหัวแรงมากตอนนี้โอ้โห แรงสุดๆ
เอาเลยค่ะ
อ่ะ ไม่ไม่กล้าอ่านเลยอ่ะดูดูตินธันวาแล้วเหนื่อยมากโมโหทุกอย่างมีคำถามในหัวเหมือนตอนดูแฟนฉัน เจี๊ยบตัดยางเราทำไม เจี๊ยบตัดยางเราทำไม อ่ะโปขอแรงๆเจี๊ยบตัดยางเรา
ฮะ
มีคำถามเหมือนในหัวตอนดูแฟนฉัน
อ๋อ ว่าเจี๊ยบตัดยางทำไม เจี๊ยบตัดยางเราทำไม ใช่ไหมตอนนี้
แต่พอแต่พอเป็นชายต้องพูดว่า
ตีนต่อยน้องมาทำไม ตีนต่อยน้องมาทำไม
นายธันวามีชื่อเล่นเฉยอ่ะมา แต่พอปาร์ตี้เริ่ม มาโปดันน่ารัก น่ารักเฉย จบจบไอ้บ้าเอ้ยเป็นไบโพล่าไม่ได้
อ่ะโปอ่ะ
We'll see what the after party will be like today, what the faces will be.
พี่มาอ่านคำแรกดีกว่าบ่อยไม่ออก
เฮิม อย่าไปหามาโปเหมือนกันนี้ ผัวอีอ้อยค่อยจัด แล้วดูนะเดี๋ยวบอกว่าผัวอ้อยค่อยจัดงานเกษียณวันหลังไม่ได้หรอ ฮ่าฮ่าฮ่า การงานขัดขวางชีวิตการติ่งอยู่นะ
อ่า
เออไหนไหนเจ้าของ account นี้อยู่ไหนครับยกมือด้วยนะครับได้มาไหม ไม่ได้มาเป็นเพื่อนกันใช่ไหมครับไม่ได้มาใช่ไหม พอไม่มา
ไม่ใช่ไปงานเกษียณอยู่
มาได้เลย
เออ
หรือว่าโดดมาได้ อะไรก็ช่างแม่ง แต่ฉันยังรอซีรีส์ My Apple เรื่องที่หนึ่ง หมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด อยู่
อ่ะวันนี้ได้เลขไปแทงหวยแล้ว ถ้าได้มาแบ่งบ้างนะ
บ้าผม
ตอนรวมพลเจอพี่ไมค์กับโปทุกคนจะถามว่าธันวาไม่ตายใช่ไหมจบดีใช่ไหม
อยากให้กูตายหรือไงเนี่ย ใครเป็นคนถามเนี่ย หยอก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 
ไม่คือคือพี่ไมค์จะไม่ตายแต่ว่าคนที่เจอพี่ไมค์จะตายเพราะว่าความหล่อนั้น
ธันวาธันวา
อ๋อ
ไม่คน
อ๋อ
ในเรื่องนั้น ธันวา
ธันวาธันวาธันวา
ธันวาอันนั้นธันวา ไม่เกี่ยวกับไม้
เมื่อกี้เมื่อกี้เดินเดินทักแฟนๆใช่ป่ะโอ้ย
ครับ
แฟนๆเห็นพี่ไมค์ ระทวยตายเป็นแถบ
ไม่ว่าอ่านอ่านมาขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาฟ้าฟ้าฟ้ารบกวนฟ้าท่อนสุดท้ายนะครับ
ว่ายังไงคะเนี่ย
รบกวนแปลซับท่อนสุดท้ายให้หน่อย
ต้องร้องว่าไงคะเนี่ย โชว์เลยว่า ไม่ไหวแล้ว Oh my gosh.
เอาเอาตรงๆนะแอบแอบไม่กล้าอ่านนิดนึง อี พี สุดท้ายแล้วขอบคุณมายอาโปที่มาเป็นตรินและธันวาที่สมบูรณ์แบบ ทำให้แฟนๆอินมาก แต่อยากรวยอ่ะ จะได้ช่วย จะช่วยพี่ณปอนลงทุนทำซีรีส์แนวตั้ง อยากให้มายอาโปลองเล่นละครคุณทำอะไรบ้าง ละครคุณธรรมอ่ะ ละครคุณธรรมปามิตาเคยดูไหมปามิตาช่องเจ็ดพอดีนี่